จะได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย นวล พารวยกับมาอยู่บ้านพ่อจ้ำบ้านหนองบัวบานนี่แหละค่ะ สิมีการอัญเชิญปู่กับย่า มาเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังไปรับอยู่ค่ะ อีกจักหน่อยประมาณ อีกบ่โดนนี่ก็ ปู่กับย่าก็สิองค์ปู่กับย่าก็สิมาถึงแล้วเนาะค่ะก็รอ ช่วงนี้ก็รอปู่กับย่าอยู่ค่ะรอพ่อจ้ำนำพ่อจ้ำก็ กำลังเดินทางมาคือกัน เดี๋ยว รอปู่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ปู่กับย่าเข้ามาก็
ช่องอหย่างเนาะ
มาฟัง
ผู้เกียรตินำโชค
ผู้เกียรตินำโชคครับ
ช่องใหม่ๆ
คุณผู้เกียรติ
สวัสดีค่ะก้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดน้อที่
ฝัน
ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ตลอดอยู่วัดนิรนามนะคะ
ได้ 95 94มันได้
เมื่อคืนบ่ได้ไปครับไปแต่คืนวันที่8ครับผม
โอ้ค่ะเมื่อคืนบ่ได้ไปเนาะ
94 ก่อนพระอาจารย์นิรนามมันสิให้
ครับไปคืนวันที่ 8ครับ
ค่ะคืนวันที่8
ก่อนอยู่ 3 มื้อ
ครับ ก็ได้อยู่ครับได้นำเพิ่นอยู่ครับ
วันนี้มันไปของเพิ่นมันก็มา
อ๋อได้นำเพิ่นอยู่เนาะ
แต่บ่ได้ตัวตรงนะได้ตัวกลับครับได้ตัวกลับ
49ครับผมได้ 94มันก็ตัวเดียวกันนะ
ตัวใดคือตัวกลับเนาะนี่
469ครับ
อ๋อสิ
469หรือ496 ครับ
ฝันก่อน
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
ฝัน
469
ไว้
ว่าอาจารย์ให้กับมือนะครับ
ได้อยู่ 5 ใบ
โอ้
โอ้ค่ะค่ะ
94
ขอเบิ่งนำแหน่เป็นหยังเนาะ
แต่ตัวตรงบ่ทันได้ซื้อนำเพิ่นอยู่ครับ
ก็บ่ได้ออกมา เอาไปบ้าน
ผู้ ไปเฝ้าติดสถานการณ์อยู่หั่นบ่ทันได้ซื้อเลย
บ่ทันได้ซื้ออยู่มื้อเช้านี้อาจารย์ก็ถามอยู่ตัวซื้อไปเลขอาจารย์ให้
ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ก็เลย
ไอ้
อ๋อ
พอดีหลังต้องหันมาเพิ่นก็
49 กับ
โอ
เลยปล่อยก็เลยตรงกันพอดี
75 ผม้ก็ อยากมาถามอาจารย์ว่า
แต่ว่ามันตกกลับกัน
พอดีมื้อวานเพิ่นปล่อยออกมาตรงเป๊ะเลย
มั่นใจความมั่นใจ
ครับ
ไอ้ตัวเด่นมันตัวใดเนาะผม ว่าทุนบ่มีหลาย
จังว่า
ค่ะค่ะ
ก็สิอยากซื้อแต่ตัวเด่นๆมันล่ะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญได้ก็
ตัวตรงๆโลดเนาะค่ะเนาะ
บ่รู้คือกัน
แม่นเพิ่นก็ว่าไอ้49บนครับแล้วก็
น่าสิ จังได๋ล่ะเฮาเรียกบ่ถูกเนาะ
75 ล่าง ก็กลับนำเนาะครับเนาะก็
เป็นสิ่งที่
ค่ะค่ะ
กลับไปนำ
บังเอิญ
ก็กลับไว้แหละเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
จ้ะ
จังได๋จังมาบังเอิญมาถูกนำเราเนาะ
เพิ่นก็ให้ไว้พอเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะให้ไว้เพราะเป็นแนวทาง
เพิ่นให้มาก็ตรงกันเป๊ะเลย
คัน มักก็ ลงทุนเนาะ
แม่นคันมักก็ลงทุนครับ
ค่ะ
เฮาก็บ่ได้คิด
เพราะว่าการ
ว่าก่อนว่าคิดได้
ลงทุน แนวใดก็มันก็ต้องมีความเสี่ยงนั่นล่ะเนาะ
ตรงกันนะ
เราต้องมีสติเนาะครับเนาะก่อน
เราต้องมี
บ่ได้คิด
ลงทุน
สติก่อนซื้อทุกคนล่ะค่ะ
นอนกับฝันมาได้จังซั่น
นอนกับฝันมาได้หันเพิ่นก็บอกเป็น
ค่ะมาทางนี้บัดนี้
ตัวเลขมาเลย
ฝันว่า
จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับเป็นคนมาบอก
ก้า
มีคนมาบอก
คนมาบอกเป็นตัวเลขเลย แต่ข้างหน้านี่จำบ่ได้ที่เป็น3หรือ7ก็บ่รู้
แต่ว่าที่แรกมันเห็นเป็นสามตัวที่เพิ่นบอกมาสามตัวแต่มันบ่ชัดเจนมันบ่ตัว
มันบอกว่า 3ตัว บ่ชัดเจนแต่ว่าชัดเจนที่หลังคือ94ตัวหลังนั่นชัดเจนมาก
ครับ
แล้วก็ได้สะดุ้งในหูเมียขึ้นมา
โอ้ครับ โอ้ก็ถือว่า
มันเป็น ที่เป็นวันศีลเมื่อกี้บ่ได้ไหนก็บ่รู้คือกัน
โอ้ตอนมื้อที่ฝันน่ะติโอ้เป็นวันพระที่ผ่านมาวันที่6 บ่
น่าจะวันที่ 6เนาะ วันที่ 6วันศีล
เป็นวันศีล
โอ้วันที่พระวันพระที่ผ่านมา
แสดงว่าสิมีโชคหรือสิจังไดก็บ่รู้นะต้องเฮาก็เสี่ยงเบิ่งนะ
ครับครับ
ฝันวันที่6เนาะครับ
ฝันวันที่6แม่นบ่คะ
วันที่6
เออฝันวันพระ
จ้ะ
ฝัน
มันแม่น
พอ
ว่าจั่งใดเนาะครับ
เด้
สิแกล้งเลย
มาบ่ทันฝันว่าจั่งใดว่าซั่นก้า
โอ้
ฝันว่าจั่งใดเนาะครับ
ฝันว่า นอนลงไปเขาสิแกล้งแล้วล่ะประมาณตีสี่
ครับ
ตีสี่แล้วก็ได้นอนเสียบลงไป มีคนมาบอก ว่า ตอนที่แรกนี่ก็ว่าอย่าให้ปัญหาเด้อมีอะไรก็ให้เป็นตัวเลข
ครับ
ก็ได้นอนไป เพิ่นก็ได้ย่างมาว่า เลขมึง มันสิเป็น394หรือ794เดี๋ยวข้างหน้า
ครับ
จำบ่ได้ ก็ได้ พอดีเพิ่นเว้าซั่นปึ๊บก็ได้หูเมียขึ้นมาได้จำได้แต่ว่า94
อ๋อจำได้แต่ 94
ก็จำได้แต่94แต่ข้างหน้าหั่นเป็นเลื่อนๆลางๆก็จำบ่ได้นะ
ผู้ใดเอามาให้เนาะครับ
มันเป็นผู้ชายเป็นคน
อ๋อเป็นผู้ชาย
เป็นคนหรือเป็นจั่งใดก็บ่รู้น่ะเป็นภูมิที่ก็บ่รู้นะ
ผมนึกว่าอาจารย์ตามไปให้อีก
อาจจะเป็นภูมิ
หรืออาจารย์ตามไปให้ก็บ่รู้คือกัน
ผม
เอาก็บ่แน่เด้
อยู่ต่างประเทศเยอรมันอาจารย์ตามไปให้
เอาตัวใดล่ะกล้าไหม
49ตามไปให้49 ตั้งแต่
ที่เก่าบ่
โอ
วันที่7
้ตั้งแต่
โอ
โอ
วันที่ 7
้
ครั้บ
โอ้นี่ FC ของกล้าใหม่
แม่นี่ๆแม่น
ครับ
อยู่
วัน
อยู่
เยอรมันว่าซั่นครับ
ผมลงคลิปไว้วันที่8นะครับเนาะก่อนหวยออก
อืม
อืม
ว่าความฝันของ พี่มันอยู่เยอรมันอาจารย์เอาไปให้
โอ้ฝันว่าอาจารย์นิรนามเฮานี่บ่ครับ
อืม แต่ว่าอาจารย์นิรนามเฮานี่บ่
แม่นครับเอาไปให้
อื
49 เลย
49 49ตัวเดียวบนเพิ่นว่า
ม
โอ้ตัวเดียวบน
โอ้เว้ามานี่ขนหัวลุก
ครับ ผมเลยว่าเดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวผมสิเข้าไปหาอาจารย์แต่เช้า ไปหาอาจารย์แต่เช้าผมก็ไปถามอาจารย์เลย อาจารย์ก็ว่า49มาบนแล้วนะ
โอ้49มาบน
บัดนี้ผมเลยนอนอยู่วัดเลยบัดนี้นอนอยู่วัดถ้าเอาตัวเลขให้เลยบัดนี้
อืม
โอ้เลยนอนอยู่หั่นเลย
ครับ แม่นนอนอยู่วัดเลยบัดนี้
อืม
บัดนี้มาก็เพิ่นก็ปล่อย49บนอีหลีครับ49 บน75
อืม
อืม
ล่างนะครับเนาะ
อืม75 ล่าง 49บนโอ้ยคือฝัน
โอ้ค่ะค่ะตรงๆเลยเนาะค่ะตัวตรงเนาะนี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ฝัน
เป็นจริงตัวฝันแม่นหมดตัวนี้
แม่นฝันเป็นจริง
นี่แหละ
ครับ
ฝันเป็นจริงเลยตัวนี้ครับ
เพิ่นก็ตามไปให้เนาะครับเนาะ
ครับ
นิมิตฝันไผนิมิตฝันมันเนาะครับเนาะ
อืม
ครับครับ
ให้ไว้พอเป็นแนวทางครับผม
ครับ เอาบัดนี้กล้าไม้อยู่ใกล้กุดแห่ คือว่านาอยู่ใกล้วัดกุดแห่นำ
กุดแห่นี่บ่ค่อยกล้าเข้าไปปานใดเด้อครับกุดแห่แม่น
บ่ติ จักแล้วล่ะก็สิถามว่าเอานาอยู่ใกล้วัดกุดแห่ก็เลยอยากถามซั่นนี่
ครับ เป็นนาพ่อเฒ่าดอกครับอยู่นั่น
โอ้นาพ่อเฒ่าครับก็นาพ่อเฒ่าก็นาลูกเขย
ครับบ่เป็นนาพ่อเฒ่า
น่าอยู่ไกลวัดกุฎเฮแต่บ่กล้า
คือเก่าล่ะมันอยู่ใกล้วัดกุดแห่
ครับ
เข้าไป
ก็เฮ็ดช่วยกันล่ะครับผม
ครับ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปแม่นบ่ช่วงนี้
บ่ค่อยได้เข้าไปครับก็มาติดตาม
อืม ขึ้นแบบนั้น
โอ้มาติดตามอาจารย์พี่เนาะโอ้
อาจารย์ ครับ แม่นเพราะว่า FC อยากรู้เนาะครับเนาะว่าตัวใดตัวใด
รู้ตั้งแต่ว่าเพิ่นออกมาแต่พุ่นล่ะติเพิ่นออกมา
อืม
แม่น
จากกุดแห่เห็นแต่พุ่นเนาะเพราะนาอยู่ใกล้เนาะ
แม่นผมก็ตามเพิ่นมาเลยครับบัด
โอ้ก็ตามเพิ่นมาเลยก็เลยบ่ใครได้ย้อนไปทางพุ่นเนาะ
แม่นบ่ค่อยได้ย้อนเลยอยู่นำอาจารย์เลยบัดทีนี้
ครับครับ
ครับ
เอาก็ขอให้พี่น้องทุกคนก็ให้โชคดีเด้อครับเด้องวดนี้ก็ได้จั่งซี้ล่ะ
ครับผม ครับก็สิได้นำกันอยู่ล่ะครับอาจารย์ก็บอก
ครับ ที่
อาจารย์ก็บอกให้ผมไปซื้ออยู่แต่ผมบ่ทันได้มีทุนไปซื้อนำเพิ่น
บ่
ครับอาจารย์ก็ไปซื้อเอาบอกให้ผมไปซื้อเอาเด้อตัวอาจารย์ให้มา
โอ้
เออครับ
ผมก็อยากได้ตัวตรงๆพู้นแหล้วผมก็ว่านะ
<laughs>
บ่มีทุนเนาะครับเนาะ
ครับเฮาทุนน้อยเนาะ
มันน้อย
แม่นเราทุนน้อย
เอาทุนหน่อยก็อยากได้ตัวตรง
แม่นเพิ่นก็ให้แล้วล่ะครับตัวนั้นมานะ
ทุนน้อยก็จัด
ตัวตรง
เพิ่นเน้นมาให้แล้ว
อืม
เน้นแล้วแม่นบ่คะ
เน้นมาแล้วครับผม
ตัวใดค่ะตัวเพิ่นเน้น
ไอ้49กับ 75ครับ
คือเก่า
ที่เน้นๆที่สุดคือ 49กับ 75 ครับบ่เปลี่ยน
โอ้ 4975ที่เพิ่นเน้นๆเนาะค่ะเนาะ
ผมก็อัปลงคลิปไว้ให้
ครับ
FC ได้รับชมไว้แล้วครับ
ครับเพราะว่า
แสดงว่าเลขบ่เปลี่ยน
กล้าไม่ฝันเทิงนอนเทิงฝันว่าซั่น
ทั้งนอนทั้งฝัน
มื้อเช้าไปแต่เช้าเลยว่าซั่น
ซอยงานเสร็จซอยงานเสร็จประมาณสัก3 ทุ่ม
เอ้าฝันว่าจั่งใดก่อนที่ว่าอั่นเอาได้เอาน้ำเขียวไปถวายหรือจั่งใดก่อนฝัน
อ๋อ อันนี้เป็น FC ครับ FC เพิ่นฝันว่า
โอ้ FC เพิ่นฝันบ่
แม่น FC เพิ่นฝันว่า เอาน้ำเขียวได้เอาน้ำเขียวไปถวายอาจารย์
อืม
เพิ่นเลยอยากเฮ็ดให้ความฝันเป็นจริงเลยฝากมานำผม
โอ้ครับ
ครับร่วมทำบุญนำไว้400แล้วก็
อืม
ไปซื้อน้ำเขียวนะครับเหลือเท่าใดก็ถวายพระอาจารย์
ครับ อ๋อครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดเป็นความตามความฝันเพิ่นเพิ่นเลย
เออก็บัดนี้ก็ซ้ำความฝันเป็นจริงตัวนี้เนาะ
แม่นก็เป็นจริงแล้วล่ะครับมื้อนี้ก็ได้รับพรกันแล้วเนาะครับเนาะ
ครับทุกอย่างเป็นจริงครับ ครับ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณกล้าไม้หลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกมาตัวนี้โชะลงนี่เนาะ
ขอบคุณกาไม้ค่ะ ค่ะค่ะ
ตึมเลย
ตึมนี่ก็สิกระแสก็สิคัก
ตึม
อยู่บ่ได้เลย
หันมาทางนี้ค่ะบัดนี้
รอรุ่น เลข พระอาจารย์นิรนามพุ่นล่ะครับ
อ๋อเพราะว่าจัดไว้แล้วเนาะแม่นบ่ครับ
ครับเพราะว่าเพิ่นปล่อยมาแล้วเราก็ได้ติดตามส่วนนั้นก็เลยคิดว่า
ใบนี้จริงราคา
มันก็มาประกอบกันหลายอย่าง
ถึงใบละนั่น
เลขตัวนี้เนาะเลข449นี่มาประกอบกันหลายอย่าง
ครับผม
ค่ะ
ก็เนี่ย
เอาได้ข่าวว่ามื้อวานนี่ที่ว่าลอตเตอรี่ที่มันมาตรงกับยอดเงินมื้อวานนี่
จัง ครับก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เนาะเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่ามาตรงกันได้จั่งใด ที่นี่มันก็เป็น มีเรื่องแปลกอีกเมื่อวานนี่ก็คือ ตอนที่ปู่ศรีสุทโธเพิ่นลง
อืม
เพิ่น ไป ตรวจเบิ่งลอตเตอรี่แล้วเพิ่นเจอเลข449เพิ่นก็บอกว่า ให้ไปเอามาเดี๋ยวนี้
โอ้สิครับ
ก็แสดงว่าเลขในวัดนี่มันยังเหลืออยู่ต้น
มันยังเหลืออยู่
449ก็เผอิญมีคนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ข้างหลังผมนะ
อืม
เขาก็กลับขึ้นไปรถ ไปแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่แผงนั้นก็กวักมือเรียกเขาเขาก็ไป ก็ปรากฏว่าไปเจอ449อีหลี
โอ้สิครับ
ครับนี่ครับมันเป็นเรื่องแปลกๆหลายอย่างแล้วปู่ก็เว้าเมื่อวานนี่ก็ว่า วันนี้วันที่9เดือน4ปี64กลับหัว
อืม
นี่ครับเมื่อวานนี่ปู่ศรีสุโธเว้า
อืม 64 กับหัว
โอ้ปี64กลับหัว
วันที่9เดือน4ปี64กลับหัว
อืม ก็สิรู้
อืม
เนี่ยครับ
เนาะ
ความเว้าเพิ่นก็แปลกๆเนาะ
แปลกครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี่เป็นเหตุการณ์ที่แปลกๆแล้วแต่ว่ามันก็มาตรงกันทั้งหมด เพราะนั้นก็เลยว่าเราก็ลองให้น้ำหนักเลขตัวนี้ลองเบิ่ง
ครับครับผม
เพราะว่าบารมีหลายๆด้านเพิ่นมาซอยกันที่
มัน มาตรงกันหมดเนาะ
ทำมาตรงกันหมดนะครับ แล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันดี
โอ้อาจารย์ฝันบ่ครับ
ครับ เมื่อคืนนี่ฝันดี ก็ลองเบิ่งว่ารอลุ้น
ฝันว่าจั่งใดน้อครับพอสิเว้าให้ FC เราฟังได้บ่ครับ
ครับฝันว่า ไปงานคนหลาย แต่ว่าหากไปเจอแต่นักเลง
อืม
มีผู้ชายมาหาเรื่องอยู่ 3-4 คน ได้ต่อสู้กัน แต่ว่าปรากฏว่าผมชนะเขาเบิด
โอ้นี่นะแสดงว่าฝันดีมากนี่นะฝันดีมาก
ครับ
ถ้ามันเป็นจั่งแต่เก่านี่ตามลัทธิของอาจารย์นี่สิฝันแบบนี้สิเป็นจั่งใดครับ
ก็คิดว่าเราชนะแหมครับ
เราชนะมารแล้วเนาะ
เราชนะ อาจสิเป็น
นิมิตหมายที่ดีเดะเนาะ
มารเป็นหยังที่เขาตามมาที่สิมาราวีมารบกวนอิหยังเรานะแต่ว่าเราเอาชนะเขาได้จั่งซี้แหมครับ
ครับผมครับผมครับ
ก็ว่ามันก็สิบ่ดีอยู่บ่เราชนะแหมว่าซี้ผมว่า
ครับเราชนะแล้วมันก็ถือว่าดีเนาะสุดยอดครับ
ครับ ก็ลองเบิ่งว่า
อาจารย์ชื่ออาจารย์หยังเนาะครับโทษครับ
ผมเนาะ
ครับผม
ชื่อวิชัยครับ
ครับอาจารย์วิชัยเด้อครับเด้อเราก็มาอุปัฏฐากอยู่นี่ล่ะวัดนิรนามนี่ล่ะครับเราตามมาโดนแล้วเราว่าตั้งแต่
ครับ
อยู่วัดเก่าเพิ่นพู้นล่ะครับเราก็มา
ครับ
อุปัฏฐากพระอาจารย์มาช่วยเหลืองานอยู่หั่นล่ะครับมาซุมื้อครับ
ครับมาทุกมื้อ
ครับเรามาซุมื้อครับ
เดี๋ยวก็รอได้ยินได้ข่าวว่าทางดอนปู่ตาเพิ่นก็สิปล่อย
เราก็ ครับ
ก็
อ๋อปล่อยมื้อใดน้อครับ
รอเบิ่งอีกว่าเผื่อเพิ่นปล่อยมาเกิดตรงกันอีกจั่งซี้เนาะ
ครับครับ
โอ้งวดนี้มันสิเป็นงวดที่
อัศจรรย์เลยเดะครับ
<laughs>
มหัศจรรย์
คันว่ามาตรงกัน
อัศจรรย์อยู่
ครับ
จั่งซี้ครับ
เพราะว่าทุกที่เพิ่นก็มีแต่ภาวนาไว้ว่าอยากสร้างเนาะ
ครับผม
ครับ
เพราะนั้น FC ทั้งหลายก็ ได้ตั้งใจแล้วว่าอยากร่วมสร้างทุกวัดนั่นล่ะ
ครับ
ทุกสถานที่ที่สำคัญสำคัญนั่นล่ะ เพราะนั้นคันเกิดว่างวดนี้นี่มันเลขตัวนี้มันเข้าอีหลีนี่ คิดว่าคือสิได้สร้างกันทุกสถานที่ที่เพิ่น
ครับได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับได้สร้างได้
ประกาศเอาไว้
กันล่ะครับได้ร่วมกันครับ
เฮ็ดได้สร้างกันนะครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่ให้แนวทางครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับโชคดี
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ฟังแล้วก็คือสิพอเข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะ คันถูกใจก็เอาไปลงทุนเด้อค่ะ แต่ว่าเลขงวดนี้ ค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่ามันเข้าหลายสำนักกันค่ะ ก็รอจากของพ่อจ้ำเบิง อีก ประมาณวันที่14เนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่า